สวัสดีค่ะ หนู นางสาวปาณิสรามโนประกิจ ตัวแทนจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ค่ะ สิทธิและเสรีภาพทางการเมือง เป็นสิ่งที่ทุกท่านคงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ดังที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการเลือกตั้ง สิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร หรือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และสำหรับเยาวชน ก็ถือว่าเป็นปวงชนชาวไทยที่มีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน การเมืองไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวสำหรับเยาวชน เพราะการตัดสินใจของผู้บริหารประเทศ ส่งผลโดยตรงต่อการศึกษา โอกาสในการทำงาน และคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคน แต่ขณะเดียวกันในบางครั้ง เสียงของเยาวชนกลับถูกจำกัดอยู่ในกรอบของคำว่า เด็กยังไม่รู้ หรือยังไม่ถึงเวลา หากอ้างอิงตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว นิยามของคำว่าเยาวชน คือบุคคลที่มีอายุเกิน สิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ แม้ในวันนี้เยาวชนยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า พวกเราทุกคนจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดทิศทางของประเทศ ดังนั้น การศึกษาข้อมูล หาความรู้ และการมีความรู้ความเข้าใจทางด้านการเมือง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เยาวชนควรได้รับ สังคมไทยควรเปิดโอกาสให้เยาวชน มีส่วนร่วมในทางการเมือง รวมถึงแสดงความคิดเห็น หรือมีจุดยืนทางการเมือง โดยโดยไม่ถูกชักจูงหรือครอบงำจากผู้อื่น แต่การมีความเห็นของตนเองนั้น ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน ผ่านการกลั่นกรองด้วยความคิดอย่างมีวิจารณญาณ ควบคู่ไปกับคุณธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เยาวชนควรได้รับการการปลูกฝังมา ตั้งแต่ในสถาบันครอบครัว รวมถึงในสถานศึกษา ในสังคม รวมถึงบนโลกออนไลน์ เยาวชนสามารถแสดงความคิดเห็น ตั้งคำถาม หรือวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ทั้งหมดนี้ต้องอยู่บนพื้นฐานของการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และการฟังกันด้วยเหตุผล เพราะในฐานะประชาชนชาวไทย ทุกคนล้วนแล้วแต่มีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตนเอง แต่สิทธิและเสรีภาพนั้นต้องควบคู่ไปกับหน้าที่ความรับผิดชอบ และการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เยาวชนไม่จำเป็นต้องรอให้มีสิทธิในการเลือกตั้ง จึงจะมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ เพราะเราสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่ในปัจจุบัน โดยการศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่งข้อมูล แยกแยะข้อมูลด้วยวิจารณญาณ แสดงความคิดเห็น หรือเสนอความเห็นต่อประเด็นต่างๆ อย่างมีเหตุผล และแสดงจุดยืนเป็นของตนเอง นอกจากนี้ เยาวชนยังสามารถมีส่วนร่วมในพื้นที่ต่างๆ ของโรงเรียนและชุมชน เช่น กิจกรรมสภานักเรียน หรือกิจกรรมอาสาอื่น ๆ รวมถึงยังสามารถใช้สิทธิพลเมืองในรูปแบบที่เหมาะสมอีกด้วย สุดท้ายนี้ หนูยังคงเชื่อมั่นในคำกล่าวที่ว่า เด็กคืออนาคตที่สำคัญของชาติ ไม่เพียงแต่ในด้านของศักยภาพเท่านั้น แต่รวมถึงความเข้าใจทางการเมืองและความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะเมื่อพวกเราได้เรียนรู้การใช้สิทธิ เคารพเสรีภาพ และมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ วันหนึ่ง พวกเราทุกคนจะสามารถเติบโต เป็นพลเมืองที่ดี และดูแลพัฒนาประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ